สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยนะคะ วันนี้หญิงมานำเสนอผ้าสวยๆ เป็นงาน handmade ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นงานผ้าคามผ้าฝ้ายนะคะ ด้นมือนะคะ เรามีให้คุณลูกค้าดูนะคะ วันนี้2แบบ แบบที่1คือแบบที่หญิงใส่ แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คอกลมนะคะ ดูนะคะ ให้ดูสวยๆ นี่นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่อยู่ในหุ่นนี่นะคะ เราจะมีเว้าโชว์ตรงนี้นะคะ เว้าโชว์ตรงช่วงหน้าอกเรา ไม่โป๊นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ดูรายละเอียดก่อน ผ้าคามฝ้ายเนื้อนุ่มมากเลยคุณลูกค้าค่ะ เนียนละเอียดนะคะ คุณลูกค้า มีทุกไซส์เลยนะคะ เรามีตั้งแต่ไซส์ S M L XL นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสั่งมาได้เลยค่ะ XXL ก็มีหญิงลืมบอก ไม่ว่าจะเป็นสาวอวบนะ คนอ้วนใส่ได้นะคะ นี่ค่ะรายละเอียดหญิงเอามาให้ดู นี่นะคะ นี่คือคออย่างนี้ แบบที่หญิงใส่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ เป็นงาน handmade ทำมือทุกอย่างเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นงาน handmade นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกลายหนึ่งที่หญิงบอกเป็นเว้าช่วงนี้นะคะ ผ้าเนื้อหนามากค่ะ ผ้าเนื้อหนานี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะโปร่งแสงไม่โปร่งแสงนะคะ รุ่นนี้มีหลายสีจะให้ดูก่อน คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สั่งมาได้เลยค่ะ มีทุกไซส์เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 570 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ส่งฟรี EMS นะคะ 1-2 วันจะถึงมือคุณลูกค้าเลยนะคะ ยังไงคุณลูกค้าโทรเข้ามาหาหญิงนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 ID Line นะคะ คุณลูกค้าหญิง7168นะคะ ยังไงก็สั่งเข้ามานะคะ เรามีทุกไซส์ในราคาที่ 570 บาท บวกเพิ่ม 50 บาทสำหรับคนที่ต้องการที่จะจ่ายเก็บเงินปลายทางนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ